ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กิฟก็ อยากจะพูดในเรื่องของ การเป็น creator ช่อง youtube นะคะ บางที การที่เราเป็น youtuber เนี่ยในระดับหนึ่งเนี่ย youtube เนี่ยจะมี Academy ให้เรานะคะ ก็คือเขาจะให้เราเนี่ยเรียนรู้และศึกษาว่าทำยังไงให้ ช่องเราเนี่ย มี ยกระดับมาตรฐานมากขึ้นนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยทำยังไงให้ช่องฉันมีคนติดตามมาเยอะ หรือว่า ให้ช่องฉันเนี่ยประสบความสำเร็จ หรือให้ช่องฉันเนี่ยสามารถ ทำรายได้ ให้มีคนมาคลิกแบนเนอร์ ให้มีคนมาคลิกโฆษณาในช่องของฉันได้ อย่างแรกเราอาจจะมอง อ่า เขาเรียกว่ามองไปมองออกไปข้างนอกมากเกินไป จนเราลืมตัวเราเอง ซึ่งใน Academy เนี่ยมีหลายอัน ที่สอนนะครับ แต่กิฟอยากจะให้ลองดูคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปต้นๆเลยง่ายๆเลยว่า สิบ เบื้องต้นที่ ในเรื่องของการ ครีเอทีฟ จะต้องมีนะคะ ก็คือ หลักง่ายๆเลยค่ะ ตัวเราเองเนี่ยต้องมีความสุขอันดับแรกเลย ซึ่งจริงอ่ะเราอาจจะคิดว่า เอ้ย เรา เราจะทำคลิปยังไงให้ ให้คนอื่นดูแล้ว happy มันก็ต้องมาจากข้างในตัวเราก่อน ก็คือ คุณต้องทำให้ตัวเราเองอ่ะ happy ก่อน เราถึงจะผลิตงานดีๆออกมาได้ ซึ่งบางทีเราอาจจะมองว่า เอ้ย ความสุขมัน มันอยู่แค่เอื้อมเองอ่ะ มันอยู่แค่ตัวเราเองอ่ะ ที่ ตัวเรามีความสุข เราก็แผ่ความสุขไปให้คนอื่นได้ แบ่งปันความสุขให้กับคนดูได้ นี่คือเรื่องง่ายๆที่ YouTube สอนนะคะ กับพวก creator ต่างๆ เรามาดูต่อไป พออย่างที่บอกอ่ะ พอ พอเรา มีความสุขแล้วอ่ะ เราก็ทำให้คนดูอ่ะมีความสุข อย่างบี้เดอะสกาเนี่ย เขาพูดเสมอเลยช่วงทำแรกๆอ่ะ เวลาเพื่อนๆยิ้มผมโคตรมีความสุขเลย นี่คือ นี่คืออะไร นี่คือบอกได้เลยว่าช่องบี้เดอะสกาเนี่ย ที่เขาประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้ห่างจากหลักการนี้เลย คือทำให้คนดูมีความสุข เขาก็มีความสุขด้วย ก็ win-win ทั้งคู่ แล้วเมื่อพอคุณทำมีคุณเจตนาดีแล้วให้ให้คนดูมีความสุข สุดท้ายคุณก็ได้ viewer คุณก็ได้ยอดวิวสูง เนี่ยไง ไม่ ไม่ต้องคิดมากเลยอะ ส่วนองค์ประกอบอื่นๆก็คือในเรื่องที่จะพูดก็คือในเรื่องของ conversation conversation เนี่ย ทุกคนมีคำพูดหรือสคริปต์หรือบทของตัวเองแล้วแหละ แต่ว่าที่กิฟอยากจะเสริมเข้าไปก็คือว่า คนที่เป็น creator บางคนเนี่ยเขาจะมีคำเฉพาะกลุ่มของเขา อย่างถ้าเป็น เอาเอาคนใกล้ตัวแล้วกัน ถ้าเป็นมิกิ ถ้าเป็นมิกิเขาก็จะพูดว่า อ่า อะไรนะ อุ้งอุ้ง เอ่อ อุ๋งอุ้งอะไรเนี่ย มิกิเขาจะอุ๋งอุ้งของเขา จะเจอไหมเนี่ย ไม่ ไม่เจอแน่เลย ถ้าเจอ ถ้ามิกิเขาจะอุ๋งอุ้ง แต่ถ้าเป็น อ่า เป็นอะไรวะ เป็นช่อง เป็นช่อง เอลิกะ เขาก็จะมีคำ เอลิกะ เขาก็จะมีคำของเขาเองนะ โอเค จบในเรื่อง conversation อันที่สอง เรื่อง target target เราต้องดูแล้วช่องช่องเรานี่ กลุ่มดูคือใคร อย่าง อย่างช่องน้อง น้ำแม่น้องนโมเนี่ย เขาก็ target เลยว่า เขาต้องกลุ่มดูเขาเป็นเด็ก เป็นเด็กเท่าลูกเขาอะ เพราะว่าเขาอยากจะทำสื่อการสอนให้ลูกเขาออกมาดี งั้น target เขาก็เป็นเด็ก target ของคุณคือใคร คุณก็ต้องรู้ เพื่อคุณจะได้ส่งสื่อที่คุณอยากจะสื่อไปถึง target ของคุณได้ อย่างกิฟเนี่ย เดิมกิฟทำภาษาสอนภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่น กลุ่มของกิฟเนี่ย ก็น่าจะเป็นวัยรุ่นที่กำลังเรียน หรือคนทั่วไปที่ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษที่โรงเรียน หรือคนทั่วไปที่อยากจะพัฒนาการ การ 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 การภาษาให้มากขึ้น อย่างเงี้ยเราก็ต้องเจาะกลุ่มคนว่าเรา target ตรงไหน ซึ่งตรง target ออกมาได้เนี่ย YouTube เขาก็จะได้ยิง ยิงโฆษณาให้ตรงกับ กับช่องเราด้วย อัน อันที่สามคือ consistent consistent คือทำบ่อยๆ ซึ่งอย่างยกตัวอย่างยศวีเนี่ย ทำทุกวัน อัพคลิปทุกวัน <laughs> คนดูคนเดียว <laughs> ขอบคุณ ก็ ก็ถือได้ว่ายศวีมี consistent อย่าง อย่างบี้เนี่ย บี้เดอะสกา เขาก็ เขียนไว้เลยว่า เอ่อ เขาคลิปใหม่มาทุกวันอังคารกับวันศุกร์ คนที่เรียน Academy ใน YouTube อ่ะ จะส่วนใหญ่จะสื่อกับคนดูว่าคลิปใหม่จะมาวันไหน เพื่อเพราะว่าทุกคนต้องรับ อ่า รับ <laughs> consistent นี้ไป ลงมือทำปฏิบัติ มันจะมีพันธสัญญา คือเดี๋ยวพอเราฟัง ฟังไอตัวคลิปนี้แล้วเนี่ย มันจะมีแบบฝึกหัดให้เขียน เราก็จะพิมพ์เข้าไปตอบว่า คุณจะทำให้ช่องคุณมี consistent ยังไง เราก็ต้องเหมือนกับพิมพ์ ถ้าเรารู้ว่าต้องทำอะไรเราก็ลงมือทำ เขาก็ติ๊กให้คะแนนเรา สุดท้ายก็ในเรื่องของ interactive interactive เนี่ยสังเกตได้เลยว่า คนที่เป็น youtuber เนี่ยเขาจะพูดเลยว่ามีอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง บี้เดอะสกานี่เป็นตัวอย่างได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงอะไรเงี้ย ก็ เม้นไว้ข้างล่างนะครับ แล้วเขาก็จะไปอ่า ตอบหรือรู้รู้ความต้องการของของคนได้ คนก็จะรู้สึกว่าเออมีช่องมี interactive นะ เฮ้ยพี่บี้มาตอบเม้นเรานะอะไรเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยทำให้ช่องอ่ะ
These things
มียอดวิวคนดูเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
While you don't have
หรืออย่างในเรื่องของตัว viewer ของคุณแม่นโมเองเนี่ย ก็คือว่า เขา ก็จะบอกเลยว่า target ของเขาคือเด็กนักเรียน นั้นเด็กก็จะบอกเองว่า เออหนูรอดูอยู่นะคะ ซึ่ง พอแม่นโมเขาก็บอกว่าเขาก็จะอัพ ก่อนโรงเรียนเลิก พอโรงเรียนเลิกมาเด็ก คว้า iPad คว้าคว้ามือถือดูคอม ปึ้งมีมีกระดิ่งดังตรงนี้ แม่นโมอัดคลิปใหม่แล้วค่ะ เด็กก็ดูได้เลยนะคะ ก็เกิด เกิดการดู
Yes,
อย่างต่อ เนื่องนะ
the more things you can naturally incorporate into your show, the better chance
สำหรับ
you can build a sustainable fan base and viewership.
เพื่อนเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาดูเนี่ย แล้วไม่อยาก อยากเรียนรู้ด้วยตัวเองอ่ะ ขี้เกียจฟังกิ๊บพูดอ่ะ สามารถกดเลือกภาษาให้มันมีซับไตเติลเป็นภาษาไทยข้างล่างได้นะคะ เลือกคำว่าคำบรรยายนะคะ
Conversational.
อ่า แล้วก็เรียนรู้ไปอย่างนี้นะคะ
Social platform
เพื่อให้เกิดอ่า
has a really strong community that wants to make a
ความเข้าใจอันนี้เขากำลังพูดถึงว่าเมื่อ
and
ช่องเราเนี่ย
So if you can connect with your community
มีคนมาติดตามเยอะแล้วเนี่ย ช่องเราเนี่ยจะเหมือนชุมชนชุมชนหนึ่งที่มีเรากับคนดู คนดูกับเรา เหมือนเราเป็นเหมือนมวลชนสัมพันธ์คนหนึ่งเลย
it will be a really effective way to broaden your fans.
ฉะนั้น เมื่อเราเกิดมวลชนสัมพันธ์ระดับหนึ่งได้เนี่ย ก็เหมือนเราเป็นเหมือนกับ
Fans promote your channel.
คน คนที่แบบ นำ
So you want to fans.
คนเยอะๆมาเนี่ย
Is there any way to make your show
โฆษณามันก็จะเข้า
conversational? Can Break down that fourth wall.
นะ อันนี้เขากำลังอธิบายว่าให้เราเนี่ย
First, who will be the face of
มีการสื่อสารกับ
the viewers are going to connect with?
ผู้ชม นะฮะ
Really connect to your audience?
แล้วก็ จะพูดว่า
First, decide
คือที่ผ่านมากิฟก็คิดว่าเอ้ยบางทีกิฟการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจำเป็นแค่ไหน ซึ่งเนี้ยเขาก็บอกแล้วว่าการทลายกำแพงหน้าจอไม่ให้หน้าจอเป็นแค่สี่เหลี่ยม มันสำคัญนั่นก็แปลว่าวิดีโอเนี่ยสำคัญกว่าการที่กิฟจะอัดเสียงลงไปแล้วก็เป็นรูปภาพ แต่อันนั้นคือความถนัดของกิฟ
Who will be the face and the voice of the show the viewers are
แต่อันนี้คือแค่คำแนะนำนะ เพราะว่ามันทำให้
either speaking directly to
คนอะ สื่อสารเห็นทั้งอากัปกิริยาเห็นทั้งหน้าตาเสียง
the audience
ดวงตา นะ
on camera, much like I'm doing now,
เนี่ยเขาบอกว่าอ่านทำตามเนี้ย
with the audience by responding to viewers' comments, like,
มี การแบบโต้ตอบ
want to know how to engage with my audience?
ส่งไป ส่งกลับ
Tell me in the comments below.
อะไรเงี้ย
Check out what Wong Fu Productions has done. This is one of community
ก็คือผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี่ยแหละ
and that you're still
อธิบายได้ง่ายที่สุด เวลาคลิปแบบ
is it targeted?
สับสนเนี่ยก็จะ นึกถึงเขานะ
Another important facet of keeping your viewers as people who are
ครับ ส่วนในเรื่องของ target ก็คือว่าให้วิเคราะห์
check out your analytics, who your audience is.
อันนี้คือเหมือนกับว่าเขากำลังอธิบายที่ที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ
Vulnerable
ซึ่งกี้ก็เรียนมาหมดแล้วแหละ ก็เลยมาอธิบายสั้นๆให้เมื่อกี้นี้แต่ถ้าใครอยาก
What engagement in videos the viewers on
ดูแบบ เต็มที่นะ ก็เข้าไปดูกันเองได้เลยนะคะ
story setting for content creation. Answering yes to all of the one job. So think in small.
โอ เค
So take a close look at your idea, and at the end of
ส่วนคนนี้ที่กิฟจำไว้เนี่ยกิฟชอบคนนี้มาก
Hey guys, I'm Anna, and today I'm really excited to share with you some of the great ways that you can
เขาจะชื่อแอนนา นะคะ แอนนาเนี่ยเขาจะเน้นและให้คุณค่ากับการทำสคริปต์ก่อนมากนะคะ ซึ่งในช่องของคนไทยที่กิฟเห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับสคริปต์มากเลย ก็คือห้องช่อง
There are some questions about like whether or not you listen to shows or just like sort of like
ช่องอะไรวะ ช่องสยองขวัญเนาะ
and my answer just really depends on
ช่องหกมิติครับ
I am a strong advocate.
หกมิติเป็น เป็นตัวอย่างที่ดีของการทำสคริปต์ก่อนนะครับ
About
เพราะว่า ถึงแม้ว่าแอนนาเนี่ยจะทำสคริปต์ก่อนแล้วไปทำหนัง แต่ว่าหกมิติเนี่ยเป็น เออโทษ มิติที่หกเนี่ย เขาจะมีเห็นไหม เขาจะมีเวอร์ชันสำหรับนักอ่าน การทำบล็อกเนี่ยก็เหมือนการทำสคริปต์ไปในตัวอยู่แล้วนะครับ พอเขาพี่คนนี้ทำสคริปต์เสร็จ เขาก็มาตัดต่อเป็นวิดีโอนะคะ ใส่เสียงลงไปครับ คนดูก็ เจ็ดหมื่น กว่า เอ่อ คนติดตามก็ เจ็ดหมื่น กว่า คนดูก็ หกหมื่น กว่า ซึ่งก็ทำให้ช่องเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง มีรายได้เข้ามานะคะ นี่คือตัวอย่างที่ดีของของช่อง youtuber คนไทยที่ ทำสคริปต์ ก่อนที่จะสร้างเป็นคลิปนะครับ ตามที่แอนนาแนะนำนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่สนใจที่จะเรียนรู้ต่อนะคะ ก็เข้าไปที่ YouTube Creator Academy นะคะ แล้วก็ติดตามนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนที่เป็น youtuber เนี่ย เขาจะรู้เองแหละว่า เราไม่ใช่ว่ามานั่ง กดอย่างนี้งี้งี้นะ มันจะมี เว็บที่ ให้เราไปทำการบ้านด้วยแหละ ซึ่งมันก็ต้องน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ซึ่งมันจะมีเหมือนกับแบบทดสอบ ห้องเรียนเลยแหละว่า คุณเข้าไป คอร์สนี้กี่ชั่วโมงแล้ว คุณทำแบบทดสอบได้ คุณเข้าใจเนื้อหาของคลาสได้ไหมนะคะ ก็หวังว่าการทำคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อจะได้พัฒนาช่องของตัวเองเนี่ย ให้ มี ประโยชน์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ เป็นช่องที่ มีคน subscribe มากขึ้น เพื่อเพิ่มชุมชนของคุณ ให้กว้างขึ้นนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ความรู้นะคะ <laughs> ยิ่งหวงยิ่งหายิ่งแบ่งปันก็ยิ่ง ทบทวีนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี